This is ราชดำเนิน
รายการก็มาดีครับ
Introducing your referee, Mister Paitoon Toklang.
หรือ ว่าหลายๆรายการทาง Workpoint เนี่ย ก็ต้องมารายการอย่าง อาร์ เค โอ นะ
ครับ
เออนะครับ หลายๆคนถามหาท็อปเหมือนกันครับ
And now, introducing first,
เอาครับไปดูครับ
fighting out of the red corner, twenty-six years of age.
แนะนำ ตัวนักชกมุมแดงกัน ก่อนครับ
He stands one sixty-seven centimeters tall and weighed in one sixteen point six pounds.
นี่คือ The Butcher ครับชนะห้าสิบ ครั้งครับ แพ้ สิบหกเสมอ สามครับ
He holds a record of fifty wins, sixteen losses, and three draws.
จาก จังหวัดอุบลราชธานีครับ
He is a former two for you Super Flyweight Champion and former Channel seven Super Flyweight Champion
ดีกรีก็เป็นอดีตแชมป์ครับซูเปอร์ เอ่อ แบนตัมเวทนะ ครับ นะครับ แล้วก็มี แชมป์ของวิกหมอชิดด้วยครับ แชมป์ True for You ด้วยครับ
and the former Rajadamnern Stadium Bantamweight World Champion, representing Ubon Ratchathani, Thailand.
ซูเปอร์ฟลายเวทครับไม่ธรรมดาครับ ดีกรีครับ
Let's hear it for the Butcher,
จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ The Butcher
Pang Tong.
ปังต่อพอหลักบุญ
And his opponent fighting out of the blue corner,
ส่วน มุมน้ำเงินครับในวัย สิบเก้า ปีครับนักชกจากจังหวัด
nineteen years of age.
เพชรบูรณ์นะครับ
He stands one seventy centimeters tall and weighed in at one seventeen pounds.
สถิติ รวมๆก็ ต่อยมาประมาณทัก เจ็ดสิบครั้งครับชนะหกสิบแพ้สิบ
He holds a record of sixty wins and ten losses.
นี่คือครั้ง แรกนะครับของคนนี้ครับที่
He is Petchyindee promotion fighter representing Phetchabun Province, Thailand.
ขึ้นมาเวทีใหญ่ครับ RWS ก็เคยเจอระดับ พวกโฟวินเหนือพยัคฆ์
Let's hear it for Ma Lai Thong.
ภูสิงห์มาแล้วครับ และเขาคือมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมือง ถือว่าเป็นนักชก ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ของค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองอีกหนึ่งคนครับ
เอาครับมาดูกันครับ สามยกเท่านั้นครับคู่นี้ครับ ปังต่อกับมาลัยทองครับ เริ่มครับยกแรกครับ แข้งขวาไปครับมาลัยทอง ซ้ายครับ ขยับคืนไป แข้งขวาครับบล็อกไว้ก่อนครับซ้ายมาครับปังต่อพยายามต่อยครับ ต่อยคืนครับ ถีบมาครับมาลัยทองยังไงดีครับพยายามจะตบหมัดครับแล้วก็เติมด้วยแข้งครับ พยายามใช้ความสดครับมาลัยทอง ปังต่อเดินมาเจอถีบครับฮุกซ้ายครับเข่ามาเตะคืนครับ โยกไว้ครับ ขยับขยับซ้ายครับหลุดไปครับ เกาะซ้ายยังบล็อกได้ถีบขวามาครับปังต่อ เดินเร็วขึ้นครับ ขยับถีบขวา โอ้ยโดนลำตัวครับมาลัยทองครับ ต้องโต้คืนครับแม่ปังต่อเข้ามาต่อยลำตัวนี่อันตรายครับเข่าคืนไปครับมีเหมือนกันครับมาลัยทองโดนลำตัวครับคืนเข่า
ปังตอก็จะชกแบบ ชิวๆไม่ได้นะครับ ว่าถ้าหากแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเป็นของมาลัยทองในการชิงแชมป์ว่างก็มีครับ ไฟนี้นี่อย่างน้อยก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้สวยไว้ก่อนนะครับ แต่มาลัยทองนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับจังหวะเสียบเข่าคืนมีแข้ง โดนหมัดตัดลำตัวครับ ปังตอก็จะช่ำชองเรื่องของการต่อยแบบ RWS มากกว่านะครับ นี่ครับเดินเข้าหาให้คะแนนเป็นยกนี่เดี๋ยวเห็นคะแนนยกแรกนี่ตะลึงได้นะครับถ้าถ้าถ้าไม่ออกก่อนนะครับเอาครับเข่าซ้ายคืนไป
เอาครับเดินมาครับ ขยับทีบครับ เตะขวาครับฮุกซ้ายครับ ไปครับ ซ้ายมาครับของธนปังตอ ขวาไปครับขวาคืน หน่วงแตะนวมครับเตะซ้ายครับ ขยับแข้งขวาฮุกมาครับต่อยคนละทีครับ ถีบซ้ายต่อยลำตัวครับขึ้นมาครับปังตอฮุกซ้ายไปครับมาลัยทอง พยายามต่อยครับบนออกฉากออกมา
เดิมๆนี่ก็ประเภทมวยเข่าในแข็งแกร่งทั้งคู่ครับแต่วันนี้ครับแหมแลกหมัดแลกศอกกันแล้วครับ ขยับเดินไปครับปังตอต่อยซ้ายยังค่อมอยู่ แหมมาลัยทองนี่ถือว่าทักษะการออกอาวุธไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ครับ โอ้ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับแบบนี้ ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานิดนึงครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้า พยายามไล่ต้อนครับ ปังตอต่อยหมัดแหมซ้ายยังไม่โดน ฉากออกมาได้ครับแหมแล้วโจมตีไวเลยครับมาลัยทอง
ถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการปรับสไตล์มาทั้งคู่เลยครับ ให้เข้ากับการชกสามยกครับไปตัดล่างครับ ขยับเดินมายังไงดีครับ ยังไงดีครับหมัดซ้ายครับปังต่อ เดินต่อเตะขวาครับย้อนไป แล้วก็หมดยกแรกครับ
โอ้โหถือว่าออกอาวุธกันไม่หยุดเหมือนกันนะครับ นี่คือการให้คะแนนเป็นยกครับข้อดี ไม่ต้องดูเชิงครับในยกแรกๆ
ดูไฮไลท์หน่อยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเคาะซ้ายเข่ามาเตะขวาคืนครับ ต่อยลำตัวครับหวาดเสียวเหมือนกันครับ เตะขวาครับฮุกซ้าย ฮุกขึ้นมาดึงหลบสวยครับเตะขวาครับขวาอีกที เจอบวกคืน นี่ครับตบซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับ ต่อยลำตัวครับหันไม่ทันครับฮุกซ้ายครับเจอหมัดคืนมา เตะขวามา กลับมาลุยกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ เดินทางมาถึงคู่ไฮไลท์ของเราอย่างรวดเร็วครับวันนี้ครับยกแรกผ่านไปแล้วด้วยครับ เดี๋ยวมาดูคะแนนกันหน่อยครับยกแรกคะแนนออกมาอย่างไรครับโอ้โหเป็นทางด้านมาลัยทองครับ ชนะไปด้วยเสียงข้างมากสองต่อหนึ่งเสียงครับแต่ทุกอย่างยังเป็นไปได้อยู่ครับ คะแนนมีชนะแล้วก็มีแพ้ครับเตะไปต่อยคืนเตะขวามาครับมาลัยทอง แข้งซ้ายครับปังตอโยนเข่าไปครับ มาลัยทองอู้ต่อยลำตัวครับ พยายามเน้นหมัดอย่างเดียวเลยครับเจอแข้งครับบวกคืนครับกลัวที่ไหนครับมาลัยทอง
โอ้ถือว่าออกอาวุธได้น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็คะแนนในยกแรกเนี่ย ได้เสียงข้างมากไปด้วยครับทำให้มีความมั่นใจตอนนี้นี่ปังตอไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับต้องเดินลุยอย่างเดียวแล้ว เอาครับแม่มาลัยทองวางศอกมาโอ้ถึงตัวครับปังตอเสียบเข่า อาวุธนี่ต้องมาให้หลากหลายครับ RWS เดินต่อครับแข้งขวาตัดล่าง ตอนนี้นี่ปังตอเดินครับอัดลำตัว เอาละครับแม่เริ่มจะมีลูกหนักเข้ามาขู่ครับยืนนิ่งไม่ได้ครับ อ่ะมีแข้งขวาเนี่ยหวดคืนไปครับ โอ้ดูปังตอพอเวลาเดินแล้วนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยครับ อ่ะแข้งขวาย้ำเข้าไป ปังตอเดินมาเสียบเข่าแล้วฟันศอกอีกทีครับแม่เริ่มจะโดนถี่ๆขึ้นแล้วนะครับมาลัยทอง
ชักจะหายใจยาวๆครับหายใจยาวๆโดนหมัดครับ ปังตอเดินขยำต่อต่อยลำตัวครับสับศอกต่อยลำตัวต่อยลำตัวครับยังไงครับโดนแล้วครับสุดท้ายครับหล่นลงไปครับ โอ้วันนี้นี่ดุเหลือเกินครับ นับแปดก่อนครับไหวไหมครับ
โอ้โหโดนถล่มลำตัวเข้าไปครับทางด้าน มาลัยทองเอาลุกขึ้นมาแม่ลุกขึ้นมานี่สาดแข้งเลยครับ เป็นไงเป็นการแล้วเพราะว่าอย่าลืมครับว่าคะแนนยกแรกก็ยังได้เปรียบอยู่แต่ว่าตอนนี้ครับ โอ้โดนลำตัวอีกแล้วครับโอ้นับที่สองครับกรรมการไพฑูรย์ ไล่ให้ปังตอเนี่ยเข้ามุมครับแล้วนับมาลัยทองโหเหลือเวลาเนี่ยหนึ่งนาทีเลยนะครับ
โอ้ดูครับเอาครับปิดเกมเลยไหมครับ ปังตอหมัดเตะมาครับต่อยลำตัวลำตัวอีกแล้วครับลำตัวครับสุดท้ายครับจบเลยครับ ยกที่สองเท่านั้นครับ
โอ้ดุจริงๆครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่น็อกกันกระจุยครับรายการ RWS และเป็นชัยชนะของปังตอพอหลักบุญนะครับที่โอ้ยกแรกเนี่ย ทำท่ามีกดดันเล็กน้อยครับก่อนจะมาไล่ถล่มครับ เป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ นะครับ หล่นไปสามนับครับโอ้มาลัยทองวันนี้นี่ถือว่าสู้ได้ดีเลยนะครับใน ช่วงของยกที่หนึ่งครับแต่ว่าต้านทานความแกร่งไม่ไหวจริงๆครับ ว่าปังตอเนี่ยซ้อมมาเพื่อแชมป์นะครับ ก็ถือว่าโชว์ได้สมศักดิ์ศรีแล้วครับที่ จะมีโอกาสในการเจอกับเพชรเดชเดี๋ยวดูว่าจะ กำหนดไฟต์ต่อไปเมื่อไหร่นะครับ
ดูครับ ยกแรกครับ พยายามสู้ดีครับแต่เราเห็นแล้วครับว่าโดนลำตัวไม่ค่อยดีครับ ปังตอเน้นลำตัวครับสับศอกต่อยลำตัวต่อยลำตัวครับเคาะในจุกแล้วครับสับศอกอีกทีครับ ดูครับ สับ ต่อยต่อยต่อยครับ สับศอกแล้วก็ได้นับแรกครับ ตีเข่าบวกคืนครับ นับที่สองครับนี่ครับหมัดซ้ายครับ แล้วก็ปิดเกมด้วยช็อตนี้ครับ ดูครับโอ้โห ไม่น้อยหน้าน้องชายเลยครับ รีบกลับอุบลทั้งคู่ครับทั้งปังตอทั้งปาฏิหาริย์ครับดูครับศอกซ้ายครับ เต็มครับ ขอยังไงได้อย่างนั้นเลยครับแหมวันนี้ คู่พี่น้องครับ ดูครับอัดลำตัวครับ ร่วงไปเลยครับ
ก็หมัดซ้ายนี่แหละครับที่ถล่มจน ไม่ไหวจริงๆครับ
Ladies and gentlemen, after two minutes and nine seconds of round two,
ครับ สองนาทีกับอีกเก้าวินะครับ ของยกที่ สอง
we have a winner by way of knockout, red corner,
ดูมือให้มุมแดงครับปังตอพอหลักบุญครับเดอะบุชเชอร์ครับ
the Butcher, Pang Tor.
เก็บชัยไปได้อย่างสวยงามครับในยกที่สอง ก็รอเลยนะครับว่าเพชรเดชกับปังตอเนี่ยจะเจอกันเมื่อไหร่ครับ